ทุกคนจ๋า เราจะมาทำการล้างเห็ดกันนะคะ เราได้เห็ดมานะคะ หนึ่งกระหยังจ้ะ เต็มกระหยังพอดีจ้ะ เทลงไปเลยนะคะ แช่น้ำก่อนค่ะ อันดับแรก หมดกระหยังพอดี แช่ก่อน อุ้ย น้ำน้อยโพดบ่เนาะ นี่เนาะ บ่น้อยดอกเนาะ โพสต์ไปแล้วค่ะ โพสต์ให้คนเข้าใจผิด ให้คนในฮือฮา <laughs> โพสต์ให้คนดูโพสต์ฮือฮานะคะ ว่าได้หมู่หนึ่งนะคะ บ่ได้แม่นหมานเด้อจ้า มาเฉลยในคลิปยาวนี่ละค่ะ ซื้อค่ะ เพิ่นเอามาขายให้ พอดีไปหาคุณยายอยู่อีกที่หนึ่ง อีกหมู่บ้านหนึ่งจ้ะ วันหยุดเนาะ เฮาไป พอดีเพิ่นเอาเห็ดมาขายให้คุณยาย เพิ่นได้มาหมู่หนึ่งจ้ะ กะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เป็นคนที่เพิ่นได้หยังแล้วเพิ่นสิเอามาขายให้คุณยายตลอดนะ เกี่ยวกับของป่าแนวอยู่แนวกินนะจ๊ะ แต่คุณยายนะค่อนข้างจะเบื่อเห็ดแล้ว ถ้าว่าคุณยายบ่เอากะเพิ่นก็จะไปขายให้ผู้อื่นหั่นล่ะค่ะ แต่คุณยายนะส่วนมากนะจะซื้อซอยแน่ อยากกินแน่ บางเทื่อกันนะจ๊ะ เพิ่นบ่มีครอบครัวเนาะ อายเพิ่นนะ แต่เพิ่นสิเป็นผู้หมานค่ะ เพิ่นอยู่ในโคกในป่าในดงจ้ะ เพิ่นได้เห็ดหยังมาเพิ่นก็สิเอามาถามคุณยายนี่ซะก่อน พอดีบังเอิญว่าเฮาไปหาคุณยาย ไปหาคุณแม่ค่ะ คุณยายก็เลยถามว่า มึงสิเอาบ่ ก็เอาเห็ดมาขายให้แบบนี้นะจ๊ะ ก็เลยเอาค่ะ ซื้อซอยเพิ่น จริงๆก็หลายโพดอยู่ค่ะ อันนี้หากสิพอดีเพิ่นกระเทินไปหาขายให้ผู้อื่น เพราะเพิ่นเอามาเป็นถุงหิ้วใหญ่เลยค่ะ ก็เลยเอาหมด ทั้งหมดนี้ก็ 140 บาทจ้ะ กินลงไปค่ะ บัดนี้เห็ดปวก เขาเอิ้นหยัง เห็ดปวกจิกเนาะ อันนี้เนาะ เห็ดปวกจิก ผสมกับเห็ดปวกตาบ อันนี้จะเป็นเห็ดปวกตาบนะคะ นี่ดอกตูม วาย กุดแล้วค่ะ นี่ดอกบานจ้ะ ส่วนมากเพิ่นก็สิปิ้งป่นได้เห็ดตาบ อันนี้จิกนี่แกงค่ะ ก็มีทั้งบานมีทั้งตูมนะคะ ก็ผสมกันไป แต่ก็สิตูมท้องหลายอยู่ค่ะ ดอกงามๆเลยจ้า ล้างกันง่ายๆค่ะ เพราะว่าอันดินบ่ได้เปียก บ่ได้เป็นตม แล้วก็ดินแถวบ้านนะจ๊ะ โคกแถวบ้านน่ะ มันบ่แม่นดินทรายค่ะ มันคือล้างน้ำเดียวกับไอ้นี่เลย มันบ่ได้หัดดินหัดหยังนะจ๊ะ เป็นดินแห้ แต่โคกทางอื่นในส่วนมากนะสิเป็นดินทรายเนาะจ้ะ ต้องล้างหลายๆ น้ำ แม้กระทั่งเห็ดฟางนะคะ บางเทื่อนะ ล้างสามน้ำสี่น้ำก็ยังหัดอยู่จ้ะ แต่ถ้าเป็นเห็ดฟางแถวบ้านเฮา ถ้าบ้านเฮาปลูกนะ บ่หัด ถ้ามาจากที่อื่นนะ ดินเพิ่นสิเป็นดินทรายทองหลาย ก็สิหัดแหน่จักหน่อย นี่ค่อนข้างบางนะคะ จ้ะ แต่ว่าสิล้างสองน้ำอยู่ค่ะ แต่ล้างน้ำนึงนี่ก็สะอาดแล้วค่ะ สิล้างสองน้ำอยู่ สองน้ำ น้ำที่สองก็สิซาวเอาจ้ะ เพราะว่าแฮ่งล้างหลายน้ำเท่าใดแฮ่งสิ ส่วนประกอบจะหลุดออกไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าเห็ดมันก็สิบอบบางเนาะจ้ะ ดอกตูมนี่ไคอยู่ เพิ่นยังแข็งแรงอยู่ ดอกบานนี่ติ แฮ่งล้างดูแฮ่งเปื่อยออกจากกันเลยค่ะ